สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนมงคลชัยนะคะ ก็เช่นเคยนะ บรรยากาศดีๆ เนาะนะ พาอ้วนน้อยมงคลชัยของเรานะคะ มาเล่นแถวๆ ทุ่งนาอีกเช่นเคยนะคะ ขึ้นไปโชว์ตัวอะไรอยู่บนถนนเนาะ มาหนูมงคลชัย หนูลงมาเร็วๆ อ้วน อ้วนมงคลชัย หนูขึ้นไปโชว์อะไรบนนู้นล่ะ รีบลงมาเร็วๆ รีบลงมาหาแม่เร็วๆ เลยมงคลชัย จะมีรถมาไหม มาลงมาเร็วๆ จะมีรถมาหรือเปล่าเอ่ย อ้วน มา พามาเล่นแล้วหนูไปโชว์อะไรบนถนนล่ะ พามาเล่นทุ่งนาไปโชว์บนถนนเฉยเลย มงคลชัย ไหน โอ้ แอบมาหาพ่อควาญหนูอยู่นี่นะ อ่ะ พ่อหนูแอบมาหลบอยู่นี่ ว่าแล้ว พ่อหนูแอบมาหลบ เอาหญ้าบนถนนอร่อยนะ มงคลชัยดู เล่นซ่อนแอบกันแล้วนะคะ สองพ่อลูกเล่นซ่อนแอบ เล่นซ่อนแอบ หนูอย่าลงเด้อ มันชันได้ละ มงคลชัย ทางชันนะอ้วน จะมีรถผ่านมาไหมล่ะ จะมีรถผ่านมาไหมเอ่ย อ่ะ พ่อก็เล่นซ่อนแอบอยู่ด้านล่าง ลูกชายก็จะไปหาพ่อควาญ อ้าว แล้วหนูไม่ลงไปทุ่งนาล่ะ ทำไมหนูไม่ลงไปล่ะครับผม ไหน ป้าลงไปกับอาแม่ดีกว่าป้า ป้าลงไปกินข้างล่างดีกว่า อ่ะ หนูอย่าลง เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ได เดี๋ยวโซ่ตึง เดี๋ยวโซ่ตึง เดี๋ยวโซ่ตึงครับ อะไรนะพ่อ ก็ได้ เออ <laughs> ป้าลงไปเล่นกินข้างล่าง ลงกินข้างล่าง เร็วๆ จะได้อิ่มๆ เร็วๆ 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 ไปตามเอาเพาะไป ไปลงล่าง ไปกินข้างล่างดีกว่า หญ้าเยอะแยะเลย
เยอะๆๆ
อ้าว
ไม่มา ไม่มาหรอก
<laughs> ได้ขึ้นแล้วไม่อยากจะลงใช่ไหมมงคล ไปดาแม่ลงไปตามไป บรรยากาศดีเลยวันนี้เนาะมงคลชัย แดดไม่มี มีแต่ลมเย็นๆ หนาวๆ มีแต่ลมเย็นๆ หนาวๆ เลย อ้าว อะไร ป้าแม่ลงไปแล้วไหนมา ป้า ป้า ป้าแม่ลงไปแล้วป้า หนูลงไปก่อนป้า ไปเดี๋ยวแม่ลงตามหลังไป หนูลงไปก่อน เอาแม่เลย ไป ไปเร็วๆ นู่นเห็นไหม เพื่อนหนูเยอะแยะเลย ไป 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 เออ ไป ไปนะแม่ลงไปตามไป อุ้ย ลีลาเยอะ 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 ติดแล้วติด หนูลงไปมา อู้ เดี๋ยวแม่ลงไปแล้วนะ มงคลนะ อะไรครับ ตามมาแม่ไปไหน หนูไปหาเพาะเลย ทำไมลีลาแท้ อยากจะกินหญ้าบนถนนนะ อยากจะกินหญ้าบนถนนนะ หญ้าบนถนนไม่อร่อยหรอก มันแห้ง
มาอะไรเลยเยอะๆ
ไปสไลเดอร์ลงไปหาเพาะเลย สไลเดอร์ ไหน <laughs> กล้าสไลเดอร์ไหม ไหนเขาลงยังไงล่ะ ไหน โอ้ย ทำไมเก่งแท้ <laughs> นาน เออ รีบๆ กินเร็วๆ จะได้อิ่มๆ เร็วๆๆๆๆ เอ๊ะ จะมาแกล้งอาแม่ทำไมเยอะ ไปเร็วๆ รีบกินเร็วๆ
อยากลบลุกมาเลย อยากลบลุกเหรอ
เร็วๆ เห็นไหม เพื่อนเยอะแยะเลยนู่น อุ้ย เพื่อนเยอะแยะเลย เต็มท้องนาเลยเพื่อนหนูน่ะ โอ้ย ลมแรงเนาะมงคลชัย
ชอบสู้ยาเลยว่ะ
อากาศดีเลย วันนี้อ้วนน้อย
เยอะๆๆๆ
อ้วนน้อย วันนี้อากาศดีจังเลย มงคลชัย ลมแรงด้วยหนู หุย
เยอะๆ เยอะ
อะไร <laughs> พามาเล่นทุ่งนาอยากจะกลับบ้าน มันใช่เหรอมงคล
เยอะๆ เยอะๆ
เอ้า บ้านไม่หนีหนูไปไหนหรอก โอ้ย เด็กติดบ้านน่าสงสารแท้เนาะพาไปเที่ยวไหนไม่ได้เลย พาไปเที่ยวไหนไม่ได้นานเลย นี่เด็กติดบ้านนี่ฮะ บ้านไม่หนีหนูหรอก <laughs> มาเร็วๆมา
เยอะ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 
ลงมาก่อนเร็วๆเดี๋ยวพากลับเร็วๆเร็วๆมานี่ก่อนเร็วๆเดี๋ยวพากลับบ้านเร็วๆมงคลเร็วๆเร็วๆมา
เยอะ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 
ถอยหลังมาก่อนเร็วๆ
โอ้ตบยางยุ่งไปหมดนี่นะ
โอ้ยเด็กติดบ้านเด็กติดบ้าน บ้านไม่หนีหนูไปไหนหรอกมงคลชัย วิรถพ่อรถ
มาละมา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 
จีบไว้เราตะเลิดอยู่แล้ว
เดี๋ยวตำรวจอยู่กับลุงปลอยอยู่ใต้เลยผม
เย้อันหนึ่งอันในเน่าหาไหมเนาะมีรถมาได้มงคล
มา มามา
ตัวเอ็นไตเน่าฮะโซ <laughs> มีรถมาหนูไปอยู่ขวางทางรถเขาเนาะมงคลชัย หนูไปขวางทางรถเขาเด้มาลงมาเร็วๆ ลงมาเร็วๆเลยเด็กอ้วนอยากจะกลับบ้านแล้ว งอแงงอแง <laughs> งอแงอยากจะกลับบ้านมาเล่นก่อนเร็วๆ
โอ้ยน้ำตาไหลอยากกลับบ้าน
<laughs> น้ำตาไหลอยากจะกลับบ้าน นานไม่ยอมแล้วพ่อเอ้ย อยากจะกลับบ้านจริงๆแล้ว โอ้ยอันนั้น นั่นเห็นไหมบ่นแล้วพ่อบ่นบ่นพ่ออยากกลับบ้านแล้วนะพ่อ โอ
รอก่อนรอก่อนแป๊บ้นึง
ย
โอ้ยเด็กขี้งอน งอนอยากกลับบ้านเฮ้ย ดูถือโซ่ไปเองเลย
โอ้ยอยากกลับบ้านแล้วอยากกลับบ้านแล้วน่าสงสารเด็กน้อยเนาะ ทำไมน่าสงสารแท้ นั้นโวยวายโวยวาย <laughs> เออเดี๋ยวจะพากลับเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวอาแม่อาพ่อจะพากลับเดี๋ยวนี้แหละไม่ต้องโวยวายแล้วเดี๋ยวเก็บกระเป๋าก่อน นั่นรถมาอีกแล้วพ่อ
ทางนี้เป็นทางอะไรวะ ทำไมรถเยอะจัง
เอ้ไม่รถ <laughs> รถมาอีกเลย <laughs> โอ้ยวันนี้รถเยอะใช่ไหมมงคล เต้ <laughs> อ่อนๆ อ่อนๆ อยากจะกลับบ้านแล้ว มงคลชัย มา เดี๋ยวแม่เก็บกระเป๋าก่อน อุ้ย ไม่เอ้ย เด็กน้อยอยากจะกลับบ้านแล้ว อยากกลับบ้านแล้วใช่ไหมเอ่ย อยากกลับบ้านก็กลับบ้านปะ เดี๋ยวแม่ขวัญขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อ้วนน้อยของเราอยากจะกลับบ้านแล้วครับ